สวัสดีครับอยู่กับนิ้งหนองขาแรงแซงที่ละสามครับ อยากจะพูดมากเลยครับหลายหลายรอบหลาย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 ครั้งแล้วครับ ที่โดนครับ เรื่องการใส่ดินนะครับไม่จำเป็นต้องใส่ เยอะเกิน ไอ้นั้นที่ว่าเห็นเขาใส่ นูนๆอย่างนั้นน่ะ มัน เขาใส่ประมาณสิบแปดตักเองนะครับ ใส่มาได้ยังไงครับสามสิบ สามสิบตัก ขนาดรถ รถไอ้แมคโครสองร้อยเขายังใส่ประมาณสิบสองตักเลยครับ อันนี้ใส่โอ้ใส่ให้ให้เยอะเกินเห็นรถวิ่งน้อยก็ใส่เอาใส่เอาใส่ ให้รถสิบล้อเอาใส่ให้เอา เกินไปครับถ้ายี่สิบสองยี่สิบสองก็พอว่า ว่าน้อยมันมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะมันก็พอดีพอดีนั่นแหละ ก็หกล้อมันใส่ประมาณสิบตัก สิบตักก็สิบล้อประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดก็โอเคแล้วครับ ก็ใจอยู่วิ่งวิ่งเป็นคิวทำไมไม่เอาตาช่างมามาช่างเลยอ่ะ หนึ่งเที่ยวนี่ คนได้กี่คิวกี่คิวก็จด หรือว่าให้เขาปริ้นไอ้ใบ บินมาก็ได้แล้วก็ส่งส่งให้ทุกเที่ยวเลย เลยว่า รถ รถหนึ่งคันหนึ่งวิ่งวิ่งกี่คิว อันนี้ใส่ให้จนรถวิ่งไม่ออกครับโอ้พังรถหมดอย่างนี้ ใครจะกล้าวิ่งขนาด คนที่ว่าเขาทำงานอยู่นี่นะเขายังไม่กล้าเอารถเขามาวิ่งเลยเราเขาว่าถ้าเบรกขนาดนี้นะ ขนาดผมพูดบอกว่าใส่ประมาณยี่สิบห้าเขายัง โอ้ เขายังแบบประมาณว่าตกใจเลยครับ หรือว่าไม่อยากให้เราวิ่งด้วยหรือยังไง พูดถึงพูดถึงแต่ผมไม่ได้ว่านะก็คือว่า ถ้าอยากได้คิวเยอะนะทำไมไม่เอาสิบล้อมาวิ่งเหมือนกับเขาเลยไม่ต้องหกล้อไม่ต้องมาเลย สิบล้อมันจะได้ เอ่อเอาดินออกเยอะกว่านะ โอ้ใส่ให้เราเฮ้ รถเราวิ่งไม่ออกเทมาที่เขานั่นแหละ เทที่เขาปุ๊บยกล้อไม่พอโอ้ยกอย่างสูงอ่ะ แทบจะประมาณว่าออกไม่ได้นะ ไอ้รถเราก็ มันสองเพลาก็จริงแต่คือตัวยิง ดี แอล มันเสียนะครับ มันยิงไม่ได้ ก็เท่ากับวิ่งเอ่อเพลาเดียว โอ้ผมยังยอมเลยใส่มาได้ไง เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยดูว่าไอ้นี้นะครับว่า เงิน จะถามเท่าแกว่าเงินน่ะ มันได้ไหม มันยังไงมันถ้ามันไม่ดีก็คือเราถอยครับ เราก็จะไม่วิ่ง เราวิ่งไปก็เหมือนเดิม วิ่งแต่ช่วยเขา นี่คือ ก็จะเอาไอ้หลง กลับบ้านไปทำธุระครับ ให้ผมนั่งรถตู้ผมก็ไม่นั่งนะ ไม่นั่งครับไม่ได้ว่า เกลียดอะไรหรอกคือ มันเมารถ คือต้องต้องขับเองอ่ะ หมดเท่าไรก็หมดกันครับมัน ถ้าผมยังมีลมหายใจอยู่ผมก็หาตัง ตังใหม่ได้นะ นอกจากที่ว่าถ้าผมหมดลมหายใจแล้วนั่นแหละผมจะหาไม่ได้ ตอนนี้ยังมีแรงกาย คือแรงกายทำงานอยู่ก็ ทำงานเก็บตังค์ไปไปเรื่อยๆ แต่ตอนยืมนี่ก็ เหมือนเขาก็ ไม่พอใจที่จะให้นะถ้าบอกกันตรงๆเลยนะครับถ้าไม่พอใจ จะให้หรือไม่ให้ก็ ผมก็ไม่ ไม่โกรธไม่ว่านะครับคือ เออเขามีสิทธิ์ที่จะให้หรือไม่ให้นะ แต่คือ ลึกๆในใจผมรู้อยู่ เขาไม่อยากจะให้แต่ คือว่า เราทำงานให้เขาเนาะ เขาจะปฏิเสธก็ เขาก็ไม่กล้าปฏิเสธแต่บางคนเขา เขาฉะฉานเลยนะ คือ ผมไม่เอาคุณอะไรประมาณนั้น เขายังไงเขาก็ไม่ให้ถ้าบางคนนะ ดู มันใส่มาได้ยังไง สามสิบ สามสิบห้าได้มั้งนี่ ใส่นี่โอ้ รถที่ไหนจะวิ่งวิ่งออกอ่ะ ใส่มารุ่นนี้โอ้ผมยอมเลย ไอคนจะเอาเปรียบเปรียบคนมันก็เอาเปรียบคนวันยังค่ำอะครับ ใครจะดันเนี่ยทีนี้เทไว้งั้นนะ ไถเขาเขาเขาไม่ดันหรอกมั้งรถไถเขา ดู โอ้ ผมว่าอยู่ทำไมทำไมนั่งนั่งนั้น เข้าไปไมโครนั้นทุกทีเลยครับ ใส่ให้ใส่เยอะทุกทีเลย ไม่รู้เป็นอะไร ทำไมชอบใส่ให้เยอะ บอกว่ากระบะเราไม่ดีด้วย แล้วก็คัสซีร้าว รถพังมานี่ใครรับผิดชอบผมผมอยากรู้จริงๆไม่มีใครรับผิดชอบครับมีแต่ เพลอเพลออาจจะโดนผมอ่ะรับผิดชอบอ่ะ เขาจะว่าผมได้นะครับว่าไม่ อะไรนะประมาทแล้วก็ ไม่ดูแล รถ อาจจะตกงานก็ได้ผมอ่ะ เคยมีบทเรียนแล้วรอบหนึ่ง โอ้ ถ้าเราพูดไปก็หาว่าเราว่า แล้วก็โกรธเคืองเรา เรา ไม่รู้จะพูดยังไงครับ ออกสิบล้อมาเลย พูดถึงนะ มันไม่ใช่เป็นเรื่องเล่นนะครับ ที่ใส่ดินให้เราเยอะๆแบบนี้นี่ มันไม่ใช่เลยครับ ไปดูนะ เดี๋ยวผมนับดูว่าใส่กี่ตัก อันหนึ่งตักแล้วนะครับ อันนี้ก็ใส่ประมาณยี่สิบสาม เอ่อ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันครับ สวัสดีครับ